ครับกำลังทหารร่วมกับชาวบ้านปลูกป่าฟื้นฟูป่าต้นน้ำเฉลิมพระเกียรติบนเทือกเขาภูหลวงตามโครงการฟื้นฟู ป่าต้นน้ำเฉลิมพระเกียรตินะครับ ที่โครงการฟื้นฟูอาหารช้างป่าภูหลวงอันเนื่องมาจากพระราชดำริเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูหลวงพันเอกสมชาติแน่นอุดรครับรองผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่สามเป็นประธานเปิดโครงการฟื้นฟูป่าต้นน้ำเฉลิมพระเกียรตินะครับโดยมีหัวหน้าส่วนราชการผู้นำปกครองท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านครูนักเรียนประชาชนในเขตพื้นที่อำเภอวังสะพุงร่วมงานนะครับซึ่งก็มีการปลูกป่าห้าสิบไร่จำนวน สี่พันแปดร้อยแปดสิบห้า ต้นสร้างฝายชะลอน้ำเก้าฝายนะครับทำแนวกันไฟระยะทาง สามพัน เมตรพร้อมกับฝึกอบรมราษฎรอาสาพิทักษ์ป่าเพื่อสร้างจิตสำนึกการอนุรักษ์ป่าให้กับราษฎรตำบลทรายขาวอำเภอวังสะพุงนะครับจังหวัดเลยจำนวนห้าสิบคนนะครับโดยการก่อสร้างฝายชะลอน้ำเป็นการสร้างฝายแบบผสมผสานเป็นฝายที่มีโครงสร้างอย่างง่ายนะครับอาศัยรูปแบบของฝายชะลอน้ำสร้างความชุ่มชื้นตามแนวพระราชดำริหรือเรียกว่าฝายในหลวงนั่นเองครับโดยใช้วัสดุอย่างง่ายราคาถูกที่หาได้ในท้องถิ่นนะครับโดยมีวัตถุประสงค์หลักก็เพื่อชะลอการไหลเวียนของน้ำให้ความชุ่มชื้นบริเวณโดยรอบนะครับโดยรอบฝายนั่นเองครับแล้วก็พื้นที่ป่าโดยทั่วไปด้วยนะครับ